ฉันไปเล่นดีกว่าตรงนั้นน่าเล่นจังเลย แล้วก็ไปเล่นตรงนั้นด้วย จะได้เล่นสนุกสนุกไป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 อู้ สนุกจังเลยอุ้ยสนุกกลับไปเล่นตรงนั้นดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่หรอ
เธอฉันขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม
ได้สิ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงคือหายไปไหนหรอ
อ๋อเขาลาไม่มา
อ๋อ เราไปสั่งข้าวกินกัน
ไป
ขายของจ้า ขายของจ้า
อ๋อขายอะไรบ้างคะ
แป๊บนึงนะคะ ขอเก็บของก่อน
ค่ะ
มาแล้วค่ะ
เอาไอศครีมสองแล้วก็น้ำเปล่าสองแล้วก็ผัดกะเพราไข่ดาวสองค่ะ
โอเคค่ะ เชิญนั่งก่อนนะคะ
แม่ค้าคะแม่ค้าจะไม่โรคจิตใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ
เพื่อนมานั่ง
โอเค
อุ๊ย ของหมด คุณลูกค้าคะ ขอไปซื้อของแป๊บนึงนะคะ
ไปด้วยได้ไหมคะเรากู
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ไปเข้าห้องน้ำ
นี่นี่แกฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวฉันพาไป
โอเค ฉันอยากให้เธอพาไปพอดีเลย อุ๊ยแกรอฉันด้วยสิ
เอาก็แกมาหรือยังเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเร็วๆ
ฉันไปแล้วฉันไปแล้ว แต่ห้ามมาดูฉันนะ
ได้ได้ได้อุ๊ยไม่ นี่ไงที่ซื้อของอยู่ใกล้ๆเลย
แกจะเข้าด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เข้าเสร็จแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่
ฉันไปกลับที่เดิมมาก่อนแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่กลับไปที่เดิมกัน
อุ๊ย ซื้อของเสร็จแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยอยากกินน้ำแล้ว
อืม เดี๋ยวสั่งแม่ค้าก็ได้นะ
อืมหิวน้ำอ่ะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
อ๋อขอน้ำหน่อยค่ะสองที่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
แซ่บมากเลยค่ะอุ๊ย
ค่ะ
แกใครเนี่ยโรคจิตเปล่า
อุ๊ย อ้ายโรคจิตโรคจิตออกไป
ออกมาเร็วแกโรคจิต แกเป็นใครเนี่ย
ต่อ อี พี สี่นะคะเสร็จแล้วบ๊ายบาย
สี่นะคะ